วิธีทำ flash drive boot รวมทุก Windows ใน flash drive ตัวเดียวกันปกตินะครับ เราทำ flash drive boot ก็คือ Windows หนึ่ง ตัวกับ flash drive อีก หนึ่ง ตัวใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ผมจะมาสอนทำรวมทุก Windows นะครับ Windows เอ็กซ์ พี Windows เจ็ด Windows แปด Windows สิบ Windows สิบเอ็ด ใส่ flash drive ตัวเดียวกันเอาไว้ติดตั้งนะครับผมมีคนขอเข้ามาเยอะมากคลิปนี้เดี๋ยวทำให้ครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมไฟล์ Windows ไว้ก่อนนะครับ เราไปดาวน์โหลด Windows มาเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ นะ ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาเป็น Windows สิบ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด ใครจะใช้ Windows เจ็ด Windows แปด Windows เอ็กซ์ พี ก็โหลดมาไว้นะครับผม ผมจะใช้ สอง ตัวนี้เป็นตัวสาธิตให้ดูนะครับ หลังจากที่เราได้ไฟล์ Windows ที่เราดาวน์โหลดในเว็บมาแล้วนะครับ จากนั้นเรามาโหลดโปรแกรมนี้ครับผม Ventoy นะครับ ชื่อโปรแกรมนี้นะ กดเข้ามาใน Ventoy ตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ ด้านบนตรงนี้เห็นไหมครับ Ventoy หนึ่งจุดหนึ่ง ตรงนี้นะ กดเข้าไปครับ เลยทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ เราจะใช้งานกับ Windows นะครับ เห็นไหม Windows Linux นะครับผม เราจะใช้กับ Windows เราก็เลือกตัวที่เป็น Windows นะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ นี่เรากดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ สีเขียวนะ กดเข้าไปครับ นับถอยหลังนะครับ จากนั้นผมจะเซฟไว้ที่หน้าจอนะ นี่คือตัวโปรแกรมนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมาครับ Ventoy ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกครับ เราเข้ามาตรงนี้ครับ อันแรกตัวบนที่เป็นสองดิสตรงนี้นะครับ เห็นไหม Ventoy อ่าสองดิสตรงนี้นะ เราดับเบิลคลิกครับ เปิดขึ้นมาครับ จากนั้นเขาจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ พอขึ้นมาแบบนี้นะ เราเอาแฟลชไดรฟ์ของเราที่เราจะทำไฟล์บูตนะครับ แฟลชไดรฟ์นะ เสียบเข้าไปครับ ขั้นต่ำสัก สิบหก จี บี นะครับผมแฟลชไดรฟ์นะ เสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของเราครับ หลังจากที่เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปแล้วนะครับ เราก็มากดตรงนี้ครับ refresh สักหนึ่งรอบ เขาจะเจอแฟลชไดรฟ์ของเราเห็นไหมครับ ของผม สามสิบสอง จี บี นะ จากนั้นนะครับ ให้เราทำไฟล์บูตนะครับผมนะไฟล์บูตเบื้องต้นเราต้องดูก่อนว่า BIOS ของเรานะครับ เป็นเวอร์ชั่นไหนนะ โดยการมาพิมพ์ตรงนี้ครับ ช่อง search ครับ จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์ตามนี้นะครับ System Information นะครับผม จากนั้นเรากดเข้าไปครับ เขาจะขึ้นหน้าเมนูสเปคให้เรานะ สังเกตตรงนี้นะครับ BIOS ของใครเป็นเวอร์ชันไหนให้ตั้งค่าตามนั้นเลยนะครับ ของผมเนี่ยนะครับ BIOS จะเป็น ยู อี เอฟ ไอ นะครับ เราจะตั้งค่าไฟล์บูตเนี่ยนะครับผมให้เป็นนะครับค่าตั้งค่าไฟล์บูตตรงนี้นะ ตรง option นะครับ option เลื่อนมาตรงนี้ฮะ partition ตรงนี้นะ ถ้าใครเป็น ยู อี เอฟ ไอ เหมือนผมนะครับ ให้ตั้งค่าเป็น จี พี ที นะครับ เรามาคลิกตรง จี พี ที ตรงนี้นะ แต่ถ้าของใครนะครับผมตรงที่เมนูตั้งค่านะครับ อ่า ตรงที่ อ่า BIOS Mode ตรงนี้นะครับ เป็น Legacy นะ ให้ตั้งค่าเป็น เอ็ม บี อาร์ นะ แต่ของผมนะครับ ตรงนี้เราตั้งค่าเป็น จี พี ที นะ อย่าลืมนะครับ ดู BIOS ของเราด้วยนะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะ Secure Boot นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าของใครนะครับ off เหมือนผมอยู่นะเนี่ย off เหมือนผมอยู่นะครับ ให้เรามาติ๊กเครื่องหมายถูกตรงหน้าตรงนี้ออกนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะ แต่ถ้าของใครนะครับ เมนูนี้เป็น on ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้นะครับ แต่ของผมเนี่ยเป็น off นะ ผมจะติ๊กเครื่องหมายตรงนี้ออกนะครับจากนั้นนะครับ เราก็ทำการติดตั้งนะครับ หรือ install นะทำ flash drive boot ของเรานะครับผม กดเข้าไปครับ เขาจะทำการ format flash drive อย่าลืมนะครับ format flash drive ในงานหายนะ ถ้าจะให้ดีเป็น flash drive ใหม่หรือ flash drive ที่แบบเราไม่ได้เอามาเก็บข้อมูลแล้วนะครับผม ตอบ yes ครับ ตอบ yes ครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับผม หลังจากที่เขาทำไฟล์บูตเสร็จแล้วนะครับ เรากดโอเคครับ จากนั้นนะครับ เรากดปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาเปิดที่ My Computer ของเรานะ นี่นะครับ มาที่แฟลชไดรฟ์ของเรา จากนั้นนะครับ ให้เรา Copy นะครับผมตัว Windows นะครับ เอามาวางในแฟลชไดรฟ์ของเรานะ กด Copy นะครับ แล้วก็เอามาวางในแฟลชไดรฟ์ที่เราทำบูตไว้นะขั้นตอนนี้รอสักครู่นะครับ เพราะแฟลชอ่าเพราะไฟล์ Windows เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเนื้อที่เยอะนะครับ หลังจากที่เราก๊อปไฟล์ Windows ลงในแฟลชไดรฟ์ของเราแล้วนะครับผมนี่นะแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ที่เราทำตัวบูตนะเป็น Ventoy boot นะครับ เดี๋ยวเราจะลองบูตให้ดูนะ ตรงนี้ผมก๊อปตัว Windows สิบเอ็ด Windows สิบ นะครับ เข้ามาในแฟลชไดรฟ์ถ้าใครมี Windows เจ็ด Windows แปด ก็ก๊อปวางลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบูตให้ดูนะกดบูตนะครับ เอฟ แปด นะครับ เราจะกดบูตเข้าไปที่แฟลชไดรฟ์ของเรานะ ของเราเป็น ยู อี เอฟ ไอ นะครับผม จากนั้นนะครับ เห็นไหม เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะลงเป็น Windows สิบ หรือเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ โดยผ่านโปรแกรม Boot นะ นี่นะครับ ถ้าเราจะลงเป็น Windows สิบ ใช่ไหม เราก็เลือก Windows สิบ แล้วก็ติดตั้งนะครับ เขาก็จะรันเข้ามาที่ Windows ปกติเลยนะครับผม อ่า นี่จะเป็น Boot Windows Mode นะครับจากนั้นเขาก็จะรันให้เราติดตั้งเห็นไหมครับ เป็น Windows สิบ ที่เราเลือกเมื่อกี้นะ ง่ายๆแบบนี้ครับ ทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะ คลิปนี้ผมขอกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม นานๆที่จะมานั่งทำคลิปแบบนี้ให้นะครับ เพราะหลายๆคนขอเข้ามาเยอะมากบอกให้สอนทำให้หน่อย อยากจะได้ Windows หลายๆตัวไว้ในแฟลชไดรฟ์ตัวเดียวกันนะครับ ทำแบบนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะเอา Windows อะไรเราก็ก๊อปวางได้เลย แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ